นะวันมอบกระเป๋าเหรอ
วันนี้มาถึงบ้านนะคะ ลูกชายแต่งตัวหล่อมากับน้าอ้วนแล้วก็
เอารับมาสิพ่อใหญ่แหวง
รับอะไรดูมวยหยึกยักหยึกยักอยู่น่ะ
เนี่ย อ๋อดูมวย
มีผ้าถุงจาก
อ๋อ เอาให้แม่เลยใช่ไหม
ให้เลยมอบเลย
นี่
โอ้ยขนมอย่างสว
สวยไหม
ยสวยสวยสวย
นี่ลายสวยไหมนะอ้วน
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากเกาะลันตา
คุณพี่สุนี เจ้าของร้านสุนีโรตีที่เกาะลันตาฝากมาให้คุณแม่
จ้าขอบคุณจ้า
สวยสวยสวย
ขอบคุณพี่สุนีด้วยแม่
ขอบคุณครับ
พี่จุนี่ฝากขนมมาให้แม่ขอขอบคุณนะจ้า
สวยมาก
สวยมาก
สวย
สวยนะสวยแล้วผ้าดีนิ่ม
ผ้านิ่มนะ
ผ้านิ่มค่ะผ้านิ่ม
สวย
ราคาแพงแต่เงิน
ขนาดอยู่เกาะลันตายังรู้จักยายทองนาคนะ
สวยสวย
ราคาไม่มีไม่เท่ากับน้ำใจ
จ้า
บอกวิ่งตามมาที่รถบอกฝากคุณให้คุณยายด้วยนะคะ
เลิศ
ร้านนั้น
เดี๋ยวเข้าไปทักทายคนในครัวนะคะโอ้มืดดำปืดเลย
เฮ้พร
สวัสดีค่ะ พรสวัสดีค่ะ
นั่งเบิ่งอะไรอ่ะสวัสดีครับ
ทำไมนั่งอยู่ในครัวคนเดียวอ่ะ
เอาไอ้พงกับตะแหวงเลยเหรอสวัสดีครับพี่ลิน
สวัสดีค่ะ อ๋อพ่อนั่งดูมวยอยู่ในบ้านลูกชายนั่งดูมวยอยู่ในครัว มันเป็นยังไงนี่
ก็มีต้องทีครับ
โอ้พี่ลินติดไปให้หลายที่เกินนะ
เดี๋ยวผมต้องเอาทีวีที่
<laughs> จะได้ไปอยู่ด้วยกัน
เสียงกลองรัวมาทีทีกำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้มีแม่ครัวกิตติมศักดิ์นะคะ <laughs> ก้มๆเงยๆอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังล้าง ใบเตยค่ะ มีพ่อบ้านกิตติมศักดิ์ด้วย ล้างอ่างล้างบ้านล้าง
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องล้าง
ตื่นเช้าขึ้นมาต้องล้างล้างยังไงคะ
ล้างนี่ล้างอุปกรณ์ล้าง กายล้างใจ ให้มันสดชื่น
โอ
ให้มันมีความสุขเข้าใจเปล่า
้ จ้านี่ค่ะใบเตยตัดตรงไหนนะคะน้าอ้วน ตรงนี้เลย ใบเตยเราอยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยว
ทำหม้อ ครึ่งหนึ่ง อันนี้นะนึ่งข้าวเหนียวแล้วนะ
ทำกาแฟให้สัก
อะไรเยอะแยะ
จะทำแซนด์วิช แซนวิชน้ำพริกเผา แล้วก็กล้วยตาก เดี๋ยวทำให้กินอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆได้ไงคนเรามันจะอยู่เฉยๆได้อย่างไรจ๊ะ
น้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่ทำเอง นี่น้ำพริกเผาของเราทานไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ นะฮะน้ำพริกเผารสชาติหวาน อันนี้ออกหวานหน่อยนะครับสำหรับกินกับขนมปังเอาใจวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นมาทางนี้นะฮะ
ทาน้ำพริกเผาลงไปก่อน
ทาน้ำพริกเผาไปก่อนครับ ครับ อันนี้ถ้ามีเวลาหั่นดีมากเลยนะฮะแต่ถ้าไม่มีเวลาหั่นก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ สองลูกเลย ปั๊บ ประกบเข้าไป นะฮะ
กล้วยตากนุ่มๆนะคะเป็นพันธุ์นุ่มๆนะคะกล้วยตาก
ปึ๊บ ประกบเข้าไป
น้ำว้ามะลิอ่องค่ะ
วาง จริงๆเอารส original มา ใช้ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะชอบรสออก
รส original รสยังไงคะ
ไม่หวาน ออกมันจะเปรี้ยวนำนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะกลมกล่อมอันนั้นเป็นรส original นะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ออกหวานแบบนี้ หวานเนี่ยเราทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยครับ ทำแซนด์วิชหรือว่าอะไร ป๊าบ อย่างนี้นะฮะ ประกบกันอย่างนี้นะครับป๊าบ
ลูกค้ามาพอดีเลย
ยังร้อนๆอยู่เอาเซิน ลูกค้าคุณลูกค้าเซินครับ วันนี้ขายแซนด์วิชนะฮะ คุณลูกค้าเซินครับ
ได้มาใส่เลย
เอา ดีไหมล่ะแบบนี้ดีไหม นะ
โต๊ะดีเลยนะพ่อนะไม่ต้องก้มนะพ่อ
ดี นี่ ฝนตก ต้องขัด
ต้องขัด
ได้ใช้แปรงขัด
แป้งทองเหลืองนะ เอาลูกค้าขึ้นมานั่งนอนี่
อันนี้ไม่เอาอะไรเนี่ย
นะ
บ่เดี๋ยวไปเอาอันนี้ให้ปลาก่อน
พอห่างลูกติดอยากใส่ชีวิตกับเจ้าเดลาอ้ายนี่สิขอสัญญาบ่ถิ่มบ่ปาเฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
เอาเนี่ยให้ปลา
ย้อนเคยถืกถิ่มก็เลยหูว่ามันเจ็บปานใด ได้โปรดเห็นใจ พ่อห่างลูกติดสักคน
ฟองนมละมุนละเมียดละไมเลยนะคะ
วันนี้พี่ลินตีฟองนมเป็นแล้วนะเนี่ย แต่ต่อไปวาดเป็นหน้าไอหมีไอมอมสิ
<laughs>
วาดเป็นหน้าไอหมีไอมอมเลย
กินลงไหมกินได้ สวยเลยนะ
วาดเป็นหน้าลูกเดียวก็ได้
โอ้ขอบคุณค่ะ
ถ้าบาริสต้าเนี่ยเขาต้องวาดเป็นหน้านู่นหน้าดอกไม้
ก็แค่เอาไปปลายเขี่ยก็เป็นแล้วนะ
โอเคครับ ใช่ใช่ ศิลปะศิลปะ ปั๊บ ปั๊บว้าวสวยงาม
ว้าว
อ้าว
พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตุ๊กมาแซนด์วิชแซนด์วิช สวัสดีครับ มาลองท้องด้วยแซนด์วิชก่อน
โอ้ อะไรนั่น
แกงเนื้อ
เดี๋ยวถือมาทางนี้อะไรอ่ะพี่ตุ๊ก
ครับ
โอ้โหไปจ่ายตลาดเหรอ อะไรบ้างอ่ะน่ะ
มี
เอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี้นะ
ขนมจีน
ขนมจีน
เนื้อ
เนื้อ
โอ้โห
พริกแกง
โอ้โหขนมตาล
นี่ลูกสาว
โอ้โห
โอ้ กะทิ
ขอบคุณครับพี่ตุ๊ก
กะทิด้วยอ้วนพี่ตุ๊กมีกะทิมาแล้ว
น่ารักจริงๆเลย ตื่นเช้าพี่ตุ๊กแกก็จะต้องมีของติดไม้ติดมือมา
สงสัย <laughs> วางไว้เลยเดี๋ยวจัดการเอง นะอ้วนแซนด์วิชสักแผ่น ลองท้องก่อนเดี๋ยวต่อเมนูต่อไปเป็นข้าวต้มนะอ้วน
พี่พรต้องไม่เคยกินแน่
พี่พรต้องไม่เคยกินแน่
คุณตาพรต้องไม่เคยกินแซนด์วิชแน่ๆ
พอดีเลยอร่อย
เข้าด่วนมาหน่อย
มากินแซนด์วิชก่อนแล้ว มากินแซนด์วิชแล้ว
พี่พรอยากกินแกงเนื้อเหรอ
พี่ตุ๊กซื้อมาแล้วไง
ซื้อมา
นั่นแหละ เห็นพี่ตุ๊กหอบมาไง
ครับไอ้นี่เนื้อติดมัน
ป๊าบมาแล้วแซนด์วิช
มันเป็นเศษเนื้อ
เนื้อติดมันอร่อยนะ
นี่พี่พร อ่ะเพชรมากินแซนด์วิชก่อนแล้วลองท้องลองท้อง
โอ้ยวันนี้แม่กลัวเพชรวัยรุ่นมา
แซนด์วิชน้ำพริกเผาแล้ว
พี่โจ้เดี๋ยวไปเอากะปิก่อน
เนี่ย
กะปิไง
เอาแซนด์วิชไปก่อน
ไปเอางวดที่แล้วไม่ได้ไม่ไปเอา
ไม่บอก อ๋อที่บาลาดอ่ะ
เออ
เอากินไปบนรถนี่กินไปบนรถ
เดี๋ยวกลับมากิน
มันจะเย็นนี่ร้อนๆเลย
กลับมากินมันไม่อร่อยแล้วเพราะมันเย็น
นี่ร้อนๆร้อนๆอ่ะนี่
กำลังอุ่นๆ
อ๋อเขาไม่มาส่งเหรอกะปิ
ไม่มา
ไปแล้ว
พ่อฝั่งนี้เลยจ้า ปาร์ตี้ขนมปังค่ะ
ไม่บวชไปแล้ว
ขนมปังแซนด์วิช
วิ่งวันทุกไป
น้ำพริกเผา
เข้าห้องน้ำ
รสหวานและกล้วยตากแม่ทองนาคเข้ากันดีจริงๆ
แม่
จ้า
ลองดู
ไม่เอา
อร่อยมาก
น้ำพริกเผาขนมปัง
อร่อยนะ
แข็งไปไหมไม่แข็งเนาะ
โอเคกำลังดีเลย
นุ่มๆ
แต่มันดีดเองมันคงจะให้พอดีแหละเนาะ
กัดเลยแม่
อร่อยนะ
เป็นไงมั่ง
ต้องกัดทั้งไส้ให้มันได้น้ำ
เป็นไง
ยังไม่เห็นกล้วยเลยคุณยายกัดไม่ถึงกล้วยเลย
มี ฮะ
มันแข็งอยู่
มันแข็ง้
ปิ งฮะไม่แข็งนะ
ไม่แม่ไปกัดตรงสัน
เพราะว่าแม่ยังกัดไม่ถึงกล้วยเลยจ้า
<laughs> อันนั้นน้ำพริกเผา
กล้วยอยู่ทางใน
ก็อยู่ข้างใน
น้ำพริกเผา
ที่แม่จับมาแล้ว
แม่ทองนาคนั่นน่ะนะ
แม่บีครึ่งสิคะลองบีครึ่งแม่บีกลางนะ กล้วยมันจะอยู่ข้างใน เป็นรอยนะเนี่ยกล้วยแม่บีออกมาแม่กัดเลยทีเนี้ย
นั่นแหละ นั่นแหละกินเลยแม่ กล้วย
ก็กัดแต่ขนมปัง ไม่โดนกล้วยก็จะบอกว่ามันไม่อร่อยอีกอ่ะ
กัดให้โดนกล้วยได้ไหมล่ะ
ไม่ การโดนกล้วยมันจะหวานนิดนึง
มันจะตัดหวาน
แล้วก็ตัดน้ำพริก
หน่อไม้มันก็อย่างนี้
อร่อยไหมแม่
อร่อยจ้ะ
อร่อยจ้ะ
เจอกล้วยละ
กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
กัดเจอกล้วยละ
ปั๊บนี่สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
ไม่ได้เอาที่คีบมานะ
ต้องจับหู
ร้อนมันร้อน
เราต้องจับหู
โอเค
แม่พอ พี่พร
ครับ อ้าวเอาอีกไหม หมดกระปุกแล้วนะ หมดกระปุกแล้วนะ
<laughs> เอาอีกไหมหมดกระปุกแล้วจะทาอะไรจ๊ะ
มีอีกนี่กระปุกหนึ่ง
ไหนขอดูกระปุกหน่อยสิจ๊ะ
อันนี้ นี่กระปุกเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้โห
ต้องปลูกด้วยตัวเองนะ
ใช่ ลูกเยอะ
เพราะว่าคนอื่นปลูกแล้วจะโดนว่า
มันจะเบียดกันกับมะนาวไหมคะ
ๆไม่อะ
เพราะต้นพันธุ์เขาสวยมาก ถ้าใครปลูกแล้วตายเนี่ยโดนแน่นอน
โดน
จริงมันสวยจริงเนี่ย ให้ผมปลูกผมก็ไม่กล้านะผมกลัวตาย
มันอย่างนี้ไอ้ต้นพวกเนี้ยมันไม่ใช่อายุยืน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็อายุไม่ยืนเรามาขูดลงตรงนี้
ตั้งปลูกไว้ครับปลูกไว้ครับ งดงามงดงามตรงนี้แหละ
แล้วมันก็ไม่เจอกับมะนาวเท่าไหร่หรอก
ผมอยากจะให้มันแบบเป็น
ใช่ใช่
โชว์ต้นใหญ่ๆเลย
ใช่ใช่เนี่ยน้าก็อยากให้มันอยู่ตรง
เฉาะเลยอะ
พี่พร ไม่เอาลงทั้งอันนั้นเลยเหรอ
เอาลงแต่เอาข้างๆหน่อยให้รากฝอยมันออกข้างๆมั่งไง
เหรอ
ถ้าเราลงทั้งข้างล่างมันก็ลงรูได้อันเดียวราก อันนี้ข้างๆรากมันจะได้ไปข้างๆหา
แต่ไม่เอาออกใช่ไหม
ไม่เอาออก เดี๋ยวดินแตก
ต้องตามสูตรเจ้าของเขานะฮะ
ต้องไม่ให้กระเทือนรากว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ก็แต่ฟอร์มต้นเขางามจริงนะ ฟอร์มงามมากอ่ะคือแบบ
มันมาโดโดเนี่ยแล้วนะแต่งไง
น้าอ้วน
ตัดให้มันแต่งข้าง
แปลงนู้นยังไม่มีต้นสวยๆอย่างนี้นะ
เลย
<laughs> น้าอ้วนต้องเพาะเม็ดอีกกี่ปีเนี่ย
ทำไปอีก
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะน้าอ้วนอันนี้
อันเนี้ยเหรอ ปีหนึ่ง
โอ้
เอา
ปี
ด้ามมันไปไหนอะพี่พร ได้ข่าวว่าตะแหวงก็ทำด้ามให้แล้วนะ
ไม้สดมันก็แห้งมันก็หลวมสิ
ว้าท่าเหรอ
ต้องตัดไว้นานๆก่อนไม่ไผ่
โอ้ ปีหนึ่งได้เท่านี้เองเนาะ มะกรูด
ก็เวลาที่น้าเอามาน่ะมันกิ่งยาวแค่นี้เท่านั้นเองเนี่ย
โถ รัชนีเราปลูก3 ปี
ฝั่งนั้นไง กี่ปีแล้วฝั่ง
เราปลูก3
<laughs>
ปีต้นยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยมันยากจริงนะ
มะกรูดได้โตช้า
มะกรูดนี่ปลูกยาก
ตอนเรานึกว่ามันจะปลูกง่ายเฮ้ยมะกรูดนี่ปลูกยาก
มะกรูด
มะกรูด แต่พอมันขึ้นแล้วนะ
บ้านน้าที่แปดริ้วอ่ะเก็บลูกขายเลยลูกละบาท
มันงาม
แล้วใบนี่ไปขายโล 25 บาท
ผมอยากได้แบบนั้นจังเลยนะอ้วน
สมัยก่อนนะตัด25 บาทโลนึง
ที่นี่ใบก็ขายได้นะคะเขามีตลาดรับซื้อ
โอ้ยไม่ต้องตลาดรับซื้อหรอกครับของเราเนี่ยเอามาทำน้ำพริกยังไม่พอเลยคุณรัชนี
นะ แต่เดี๋ยวนี้ใบมัน นี่แต่เดี๋ยวนี้มันแพงแล้ว
เอาว่าแค่พอมาทำไอ้น้ำพริกของเราเนี่ย
ไม่ต้องไปซื้อเขาใช่ไหม
ไม่ต้องไปขายหรอก
แค่ไม่ต้องซื้อเหรอ เอางี้พี่เก็บมาทำน้ำพริกเดี๋ยวเราเก็บไปขายโอเคนะ
หลุมให้มันกว้างนะพี่พรนะ
โอ
คนละตลาด้ช่วยกันหาเงิน
ยคุณรัชนีเอ้ยหายใจออกหายใจเข้าก็เก็บออกขายขายขายคุณเนเพนน่ะ ยังไม่ได้ปลูกคิดถึงเรื่องขาย
<laughs>
เขาเวลาเขาจะปลูกอะไรนะอ้วนเขาจะคิดถึงว่ามันมีตลาดนู่นนี่นั่น
มันมีตลาดไหมอ่านข่าวเยอะ
คือคุณช่วยปลูกให้มันขึ้นซะก่อน
ไม่ใช่เราอ่านข่าวเกษตรกรเยอะไง
โอ้ย
ปลูกอะไรแล้วขายไม่ได้แล้วราคามันตกแล้วเอามาเททิ้งอะไรอย่างเงี้ย
พวกซุมอ่านข่าวเนี่ย
นะอ้วนนะอ้วนนะอ้วนปล่อยให้หนุ่มๆเขาทำ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันจะหักนะอ้วน
เดี๋ยวหลัง มาที่หักนี่คือหลังนะคะนะอ้วนคะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ <laughs> ลืมไปแล้วเหรอคะ
จะ 17 หรือ71ดี
เออนั่นน่ะสิไม่ต้องไปยกของหนักค่ะ
17 อายุ 17
นี่พี่พรมาเจาะตรงนี้อีกซี่แล้วจบ เจาะนี่อีกซี่ก็จบไม่เจาะละ โอเคจบ พี่บัว
นั่นแปลว่าเราก็ยังมีที่ปลูกอยู่นะ แม้ว่ามันจะแน่นแค่ไหนเราก็ยังมีที่ปลูกใช่ไหมคะพี่กำภู
มีครับมันแน่นบางทีมันก็เป็นไม้ล้มลุกเป็นไม้ไม่ใช่ไม้ยืนต้น
เดี๋ยวนะ
ฝ่ายกองเชียร์ ก็มาตามเชียร์ตลอดเลย
หมีทำไมไปอยู่ไกลจังวันเนี้ย ฮะ
หญ้ามันนุ่ม
โอ้โห แหมนึกว่ามีเคล็ดลับ
มาแล้วค่ะน้ำนึกว่ามีน้ำหมักที่ไหนก็คือน้ำโอ่งนั่นเองนะคะ
น้ำหมักเรามีเยอะแยะ อ๊บนี
อุ้ยระวังหาหลังหักนะจ๊ะ
่ โอ้โหหนามทิ่ม
ตรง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 
หนามทิ่มมาดิ
พอก่อนมั้งพอ
จะเยอะไปนะ
เราไม่รู้ว่ามันชอบหรือเปล่าแต่ลงไปเยอะเลย
ปลูกกันไม่ได้เนี่ยไอ้ขี้งัวเนี่ย ต้นมะกรูด
ทำไม
แล้วเอามันถูกกันชอบอ๋อมันชอบ
ชอบเหรอะฮะ อ๋อมะกรูดชอบขี้วัว
ชอบ
ดี
ถึงว่าเขาจะปลูกไว้ข้างๆคอกวัว
อืมใช่ไหม
ที่ไปที่ขี้ฝุ่นกับลุงนั้นนะลุงนั้น ว่ามันจะตายเอาขนขี้งัวใส่
เรายังไม่มีมะกรูดที่แบบฟอร์มสวยๆอย่างนี้เลยนะ มีแต่ลูกผีลูกคนอยู่ริมบ่อทางโน้น
ไปชมไหมล่ะต้นมะกรูดเรา 3 ปี
โอ้โห
มาเดี๋ยวจะพาเดินชม
จริงดิ
มะกรูด3 ปีเรา
ไป
ลุงเยอะ
พามาชมมะกรูด น่าจะ2 ปี 3 ปี 2 ปีกว่าๆก็กระด้องกระแด้งแต่ว่าดีขึ้นนะ
อืม
ดีขึ้นจากเมื่อก่อนทำท่าจะไม่ได้อะไรเลย
เจอฝนไง
ตอนนี้ดีขึ้นครับ แม่เราพี่พรแก อุ๊ย
เอา
แกก็เพียรเอาปุ๋ยมาใส่โอ้
อุ้ย
ทิ่มมือได้เลือดเลย เนี่ยครับ มะกรูด3 ปี 2 ปี ก็สวยขึ้นนะ
เด็ดอะไรอ่ะ
มะละ มีมะละให้กินอยู่ โอ้ยกินไม่ทันโซหมดแล้วเนี่ยแมงลัก นี่
อืม
กินบ่ทันครับพี่น้องมันงามหลาย ต้นกระส้มไป นี่
โอ้
นี่
ได้แล้วไป
มะกรูดก็พอจะมีอนาคตอยู่
อืมแม่บ้านเอาเสื้อผ้ามาส่ง
เอ้า นี่ไงรัชนี
อะไร
กล้วยไข่นี่ไง ที่เราเอามาปลูกไว้อะกล้วยไข่ นี่
กล้วยไข่ของใคร
ฮะ
เอาพันธุ์มาจากไหน
นั่นน่ะสิ
<laughs>
กล้วยไข่ที่เรามาจากกำแพงอะไรนะป่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้ละ
นี่ต้องรักษาเขาไว้นะลูกใหญ่เลยนะเนี่ย
อืม
ได้กินกล้วยไข่นะเนี่ย เอาไปทำเป็นอะไรนะกล้วยไข่กะทิอ่ะ
อืมเชื่อม
กล้วยไข่เชื่อมกะทิอ่ะอร่อยจะตายแถวภาคใต้เขานิยมทำกันอ่ะ โอ้ ต้องหาไม้มาค้ำเขาเลยมั้งเนี่ยมันหนักนะเนี่ย